ไม่มีกวาดมาใหม่กวาดแล้ว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวบ้านน้องต้นไม้เอง เรามาดูกันครับ ว่าน้องต้นไม้ขยันแค่ไหน ตามชมเลยครับ สะอาดเลยยัง
เนี่ยพอดีมันจะแค่ ลงไปที่ห้องอื่นตรงนี้ห้องนอน
เหนื่อยเหรอ
ไม่ตัดจะ แค่ดูด้วย
เจ็บแขน
หมูกระแด
ไหน
ทุกงูในป่า
งูกัด
มัน
ในบอกว่าโดนกิ่งไม้
มันจะโดนกินมาหมูกะ แต่
ช่วยพอกวาดเหรอ นี่บ้านใครอ่ะ
บ้านไม้
บ้านของใครนะ
บ้านไม้มานอนห้องลูกมานอนในมุมมาได้ไหมมานอนในมุมได้ไหม
ต้องกางมุ้งด้วยเหรอ
ไม่มาตรงหมอนในมุม ใช่
อาชิว เป็นโควิดไหม
ไม่ไม่จะไม่ ไม่ค่าย
เอาเร็วเดี๋ยวพอกวาดเองวะ น้องไม้ กวาด สะอาดมากแล้วครับเดี๋ยวพอตีกวาดต่อเอง โอเค
ไม่เจ็บเหมือนว่าเอง อาบแล้วพื้นอ่ะ อาบแล้วตี
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
โอเค
ทำไมเอาเล่มมาติดอ่ะ
เอาปเตอร์ยาวมาติดเลย
เขาให้ติดที่แพ้ไม่ใช่เหรอ เขาให้ติดที่แพ้อย่างเดียวน้องไม้มาติดติดตรงไหนอ่ะติดที่หน้าด้วยติดที่แก้มด้วย
นั่นเลย
ที่แก้มเป็นอะไรอ่ะ
เต็มเป็นเป็นเจ็บเลย
นั่นเอาพลาสเตอร์ยามาเล่นมดเดี๋ยวเวลาเป็นแผลไม่มีพลาสเตอร์ยาติด
สติเจ็บมาก สติ ไม่ทุกหมูกัดเด็กเดียวไม่ทุกหมูกัดนี่
งูอะไรกัด
งูเล็บอะงูเลย
มันคืองูอะไร
หมูชิงหมูเจ้าหมูหมูเนี่ยก็ไม่รู้
งูสิงกัด
มัน
กัดตรงไหน
ปกติ แค่นี้มันจะมีติดปัตเตอร์เยอะกระเด็นเห็นเดือ
อ๋องูสิงกัดที่แขนน้องเหรอ
ปกติเป็นเป็นแท้
ทำยังไงดีงูสิงกัด ถ้าถ้าเจองูต้องทำยังไง
เออ ปัตเตอร์ยา
ไม่ใช่ถ้าเจองูในป่าน้องไม้ทำยังไง
ปัตเตอร์ยา